สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ มาชมการทำงานของทีมงานกันต่อครับ ห้อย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  โต๊ะ เฮ้ยหมด หมด โอ้ <laughs> JO84 ครับ J5 ครับคันนี้ ท่อพักฮะเสียงดังลั่นดีมาก โอ้ จังหวะที่กลับรถมัน ดินค่อนข้างจะเปียกนิดหน่อยครับมันก็เลย พอเรามาหยุดปุ๊บเราก็หักพวงมาลัยขวางล้อช่วงถอยมันก็เลย จะหนืดนิดหน่อยครับ มันยังไม่แน่นดีครับเดี๋ยวก็แน่นครับตรงนี้ เพราะว่า อันนี้เพิ่งเอาหัวเข้ามารอบแรกครับยังไม่แน่นเท่าไหร่ โอ้ดินน่าจะติดกระบะเยอะนะเนี่ย โอ้ จานชูจัดหนักเลยครับ เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้ก็จะไปลุยต่องานทอยดินอีกงานหนึ่งครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับแต่ถ้าฝนตกก็คือ จบกันครับ งานทอยอีกงานหนึ่งทำไม่ได้ครับ ก็ต้องรอดูครับรอดูงานนี้ครับว่า พรุ่งนี้ จะจบหรือไม่จบ แต่เท่าที่ดูแล้วน่าจะจบนะพรุ่งนี้ดินน่าจะเหลือน้อยแล้ว โอ้ ว้าว เตือเฮบกับเตือเฮบ ตอนนี้ น่าจะได้แล้ว4 เมตรนับจากพื้นน้ำขึ้นมา ความสูงอยู่ที่ประมาณ4 เมตรนะครับ โอ้ แอร์หนาวจนถอดเสื้อเลยเหรอ วันที่5ของการทอยดินครับ วันนี้น่าจะเข้าสู่ เท่าไหร่700เที่ยวหรือเปล่าน่าจะ700เที่ยวน่าจะวันนี้น่าจะได้700เฮ้ย700กว่าเที่ยวสิ วันนี้เต็มวันนี่ รวมทั้งหมด มาชมความลั่นของ เมกา J5 กันหน่อยครับท่อพักฮะมาปูของแท้83ครับ เสียงนี่เสียงเพราะมากครับ โอ้ เสียงไหม กระเตอร์เฮบกระเตอร์เฮบ ความแน่นไม่ต้องห่วงเลยครับ ไม่มีพังแล้วกัน ถอยเหยียบบดอัดบดอัดอย่างนี้ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็บวกที่ดินนี่ ความเหนียวค่อนข้างจะได้เลยครับ ดินแบบนี้ได้ดันแล้วก็รถดำรถหนักถอยเหยียบ แน่นสุดๆเลยครับไม่ต้องห่วง เป็นดินเหนียวร่วนครับดินเหนียวร่วน เหมาะกับการเอาไปทำถนนลาดยางมากเลย บดอัดนี่โอ้โหสุดยอดเลยดินนี้ ต้อมดันสบายๆเลย โอ้ย นี่เห็นไหม มันเริ่มอยู่ตัวแล้วครับเริ่มถอยง่ายแล้ว เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม แจ๋ว เดินหอบดีแท้ต้อม ไม่มันเดินหอบดีแท้ รถอ่ะ
ไหน
บอรถมันเดินหอบดีแท้
ปั๊มน่าจะปั๊ม ค้าง
ปั๊มอะไร
มันเป็นบางจังหวะ มันเป็นสักพักเนี่ยมันก็พอปั๊มเหมือนปั๊มมันคลายมันก็หายพวกปั๊มยกหลังเนี่ย
เหรอ
ปั๊มในตูดมันเนี่ยในข้างในปั๊มขาวมันอ่ะ
อ๋อ แรงเนาะยันมาเนาะ แรงมันไม่ตกเนาะ <laughs> กูว่ารุ่นนี้ไม่มีพังแล้วนี่ มาเถอะน้ำอ่ะ แน่นขนาดนี้ บดอัดอย่างดีเลย อันนี้เท20 เซนครับ เท20 เซนเทดันเทดัน แล้วก็เหยียบไปเรื่อยๆเลย เอา ไอ้ธงทำไมไม่เอาหัวเข้ามา ลืมหรือเปล่า ถอยยาวเลยทธง สงสัยลืม โอ้เกียร์ถอยเร็วดีเด้รถคันนี้ไหม โอ้ ตักมาในหยุดเลยครับเจ้าส้มลายวันนี้ สุดจัด ปาดไปเรื่อยๆครับเจอแดดแบบนี้เดี๋ยวก็แห้งเอง ขึ้นนอนไหนเหรอ ไปนอนตรงไหน นอนตรงไหน ฮะ นอนบนแมคโคร นอนตรงเบาะนะ มันเอนได้ไหม โอ้ แล้วชูนอนตรงไหน
คือนอนบนเป
เทเลอร์ นอนหลับไหม เองนอนในเทเลอร์นอนหลับไหม เอ้ยนอนในแมคโครอ่ะ มียุงไหม
ไม่ค่อยมี
ปิดประตูหรือเปิด
เปิดกระจกไว้นิดนึง
เปิดกระจกไว้นิดนึง โอ้ เสียบอยได้กี่เที่ยวแล้วเนาะนี่ ถึง20ไป เออทำไมมันแอบฝั่งนู้นแท้
ไม่ลื่นกว่าตกฝั่งโน้นนะวะ
เออ <laughs> โอ้ เสียวแทนเลย
จริงๆเปียกๆลื่นๆด้วย
<laughs> วิ่งตรงกลางเลยนี่ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ โอ้องศาการเลี้ยวได้แล้ว ตรงนี้ใหญ่แล้วครับ ไว้สำหรับรถโม้ปูนวิ่งมาฝั่งนี้ น่าจะได้แล้วโอเคแล้ว ผ่านเลยทางนี้ แจ๋ว กว้างพอแล้วครับตรงนี้กว้างพอแน่นอน โอ้เสียงรถต้อมโหดจริงๆเลย ยาวเลยยาวเลยท่องยาวเลยยาวเลย สวย ว้าแจ๋ว โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม